รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สามนักศึกษาวิศวกรรมสิ่งทอมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บินลัดฟ้าเข้าร่วมโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนในหลักสูตรสหกิจศึกษาต่างประเทศ ณ Technical University of Liberec Czech Republic
นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งทอ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นางสาวไอลดาใจประจง นางสาวจิรัชยาบุรานนท์ และนายศิรธันเนตรณรงค์พร ได้รับโอกาสเข้าร่วมโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยน ในหลักสูตรสหกิจศึกษาต่างประเทศ ณ Department of Material Engineering Faculty of Textile Engineering Technical University of Liberec Czech Republic ระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สาม เดือน โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี RMUTT และ Technical University of Liberec ที ยู แอล โดยมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ งานวิจัย การวิเคราะห์ การทดสอบ การทดลอง และการประเมินผล รวมถึงการเรียนรู้วัฒนธรรมและสร้างมิตรภาพกับเพื่อนต่างชาติ ทางนี้ นักศึกษาที่ผ่านเกณฑ์ด้านภาษาอังกฤษ จะได้รับทุนสนับสนุนจำนวน ห้าหมื่น บาท จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และการเรียนรู้ตลอดระยะเวลาการเข้าร่วมโครงการโดยภาควิชาวิศวกรรมสิ่งทอ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ยังคงมุ่งมั่น ส่งเสริมให้นักศึกษาได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และเพิ่มพูนประสบการณ์ในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องทุกปี อาทิตยาปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ